สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีทุกคนเลย มาเปิด GACHA RANGERS ฉลองครบรอบ 11.5 ปีกันต่อ รอบที่แล้วเปิดไป 50 กว่าตัวมั้งถ้าจะไม่ผิด รอบนี้เปิดให้มันหมดหมดไปเลย มีอีกหลาย EP มีอีกหลายรหัสเลยดองไว้หลายรหัสมาก <laughs> มา ตัวนี้จะเก็บหรือย่อยก็ได้ ตัวนี้มีทะลุอมตะมี buff อันเนี้ย ตัวนี้เมื่อก่อนในตำนานใช้กันเยอะมาก เพราะว่าชียืนไกลและชีก็ buff ได้ดีอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ มา <laughs> อันนี้รถหลบรถต้านเก็บไว้ อันนี้ย่อย <laughs> ย่อยย่อยเลยนะจ๊ะย่อยย่อยย่อยเข้าไปให้มันหลุดโลก ปิ้ง อันนี้เก็บไว้ บาชูดำเก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ เห็ดพิษ บางคนเอาเห็ดพิษกลับมาใช้เยอะเพราะว่าสตันแมน เห็ดพิษชีสตันแมน อันนี้โรโรโรต้านเก็บไว้ มูกีต้าเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ใช้ มูนคีทา ปิ้ง อันนี้เก็บไว้มีคอมโบหยุด5วิในร่าง9ดาว เก็บไว้ เก็บไว้ อันนี้จะเก็บก็ได้จะย่อยก็ได้แล้วแต่ว่าชอบหรือไม่ชอบนะจ๊ะ บิดลูกโป่งไม่มีอะไรแล้วอะถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเก็บไว้ได้ไว้เล่นด่านวิ่งก็ได้ถ้าเกิดใครอยากเล่น อันนี้บัฟวิ่งเก็บไว้ เอาเล่นด่านวิ่งได้เจมแวมไพร์เก็บไว้เก็บไว้มีให้ได้ในร้านค้ากิว อันนี้การบินก็จะเก็บก็ได้หรือจะย่อยก็ได้ อันนี้ตัวบินเก็บไว้เล่นในหอคอยแล้วก็ guild war แล้วก็ PVP ได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บินธรรมดาแทบทำอะไรไม่ได้เลยกับ PVP ถ้าเกิดอยู่แหลกอยู่ลีกสูงๆนะ อันนี้ย่อย <laughs> ถ้าเป็น NFT อะเก็บได้เพราะ NFT ค่าได้สูงมากสูงที่สุดในเกม แต่เป็น NFT นั้น NFT มันเปิดหาไม่ได้แล้วอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้เก็บไว้มี combo ได้หนึ่ง ไอตัวที่เป็น combo ก็คือจะให้เก็บนะทุกคนไม่ว่ามันจะเก่งหรือกากก็เก็บไว้ก่อนได้ อันนี้จะเก็บก็ได้จะย่อยก็ได้แต่ว่าความสามารถรอมีความสามารถรอมีตัวโหดๆมาความสามารถมันเพิ่ม cooldown skill ของ Ranger ปิ้งนี้บอกมาแล้วเก็บไว้เก็บไว้ ขนลุก <laughs> อยู่คนก็ลุกงงมาก เทพซูด เก็บหรือย่อยก็ได้มันมีความสามารถแล่หนืด เก็บหรือย่อยก็ได้ แต่ซุดไม่มีอะไรแล้วทุกคนน่าจะย่อยก็ได้ย่อยได้เลย ถ้าแบบใครไม่อยากแบบว่าลกคลังอ่ะอาทีน่าเก็บไว้เอาไว้ combo ตัวหนึ่งได้อาทีน่า มันยิงไกลหมายว่า combo ได้แล้วก็ damage ไม่ทะลุแต่ว่ากระเด็น จะ damage เบาแล้วก็ยิงข้ามหลัง ฮันเหรอเดี๋ยวขอดูก่อนฮันมี skill อะไร ฮันเป็นรถ หลบหลีกรถป้องกันต่อเสอ ฮันย่อย <laughs> ย่อยไม่มีอะไรเลยฮันย่อย อันนี้มีรถหลบรถต้านเก็บไว้ บาวนี่เอาไว้ใช้ได้ ถ้าเราไม่มีตัวแน่นอนแล้วเราก็ใช้รถหลบรถต้านเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ใช้ damage เข้าไปเพราะว่าตัวแน่นอนให้มันติดหลายตัวอันนี้เก็บไว้และหนืดแล้วก็มี skill ใบเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยย่อย มีแค่เปลี่ยนแสงเป็นไร้ท่านแต่ว่ามันเป็น skill นามธรรมที่แบบ แสงก็ไม่ค่อยได้เจอ <laughs> มันจะไปเปลี่ยนแสงอะไรยังไงอันนี้ย่อย <laughs> ย่อย เก็บเอาไว้ Copy อันนี้เป็นตัว Copy เล่นในด่านยากได้ ได้ทุกโหมดเลย Copy สามารถเล่นได้ทุกโหมด คนได้เศรษฐีแต่ว่าอัลกอริทึมจะ Copy น้อยกว่าดาวินชี ตัวนี้จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ เพราะว่าไหวพริบเอาไว้ตีใน Guild War ได้ แล้วก็เอาไปตีเสาใน stage วิ่งได้อะไรประมาณนี้แต่ตีป้อมใน PVP ไม่ได้เลย ก็จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ พาราดินมูนเก่าแล้ว <laughs> ย่อยไป เมื่อก่อนพาราดินมูนแทงเป็นตัวแทงเลย แต่เดี๋ยวนี้เก่าไปแล้ว อันนี้มีลดหลบลดต้านมาใช่ไม่ผิดหรือมันก็พับสะท้อนนั่นแหละ ดูก่อน อันนี้มีลดต้านนี่เก็บไว้ได้ พาราดินมูนไม่มีอะไรเลยดูดิ ในพาราดินมูนเนี่ยอันนี้สามารถหาได้ใน stage พิเศษนะทุกคน ไอตัวมูลภาพอิตาสามารถหาได้ใน stage พิเศษ จะเก็บหรือย่อยก็ได้ ถ้าน้ำไปใช้บัตเต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เจม เป็นตัวเคลื่อนย้าย Ranger เพียงแนวหลัง10 จุด <laughs> น้อยมาก มีให้หาได้ stage พิเศษจะเก็บหรือย่อยก็ได้ หรือมันก็หาได้ stage พิเศษมาตีบวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จะขยันทำ max แบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้ทำ max ฟรีๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขำๆได้ อันนี้มีแค่สุดท้ายเก็บไว้ก่อน ถ้าเกิดใครเล่นตัวบินเก็บไว้ แต่เกิดใครไม่เล่นก็ย่อยได้ แต่ไปเราจะเก็บไว้ก่อน เอาไปทำ max แบบฟรีๆแล้วได้เฮอสุดท้ายในความสามารถเก้าดาว เอ้ยในความสามารถ hyper อันนี้ย่อย อันนี้เก็บไว้ก่อนได้ และย่อยก็ได้เหมือนมูซานเชสเลยความสามารถรอ combo อันนี้เอาไว้เล่นใน Guild War หรือมันก็หอคอย เก็บไว้ก็ได้ย่อยก็ได้ นี่ย่อย <laughs> ไม่ต้องกินเลยตัวนี้ย่อย มาบ่อยเหลือเกิน7 ดาว ตัว7 ดาวถ้าเปิดในการชาปกติมาบ่อยๆตัวนั้นอะ อันนี้เก็บไว้หรือย่อยก็ได้ ตัวสลีผลไม้เองเก็บไว้หรือย่อยก็ได้ กล่องข้าวเก็บไว้บัฟวิ่งแล้วก็คอมโบตัวหนึ่ง อันนี้เก็บไว้ลดหลบลดต้าน มาโกโรเก็บไว้เล่นกับตัวบินได้ เป็นกระโดดข้ามแล้วก็เฮือกสุดท้าย บาวมาคุโร นาโรมะเก็บไว้เป็นคอมโบตัวเอ้ยเป็นคอมโบแรกเนี่ยเก็บไว้ แต่ตัวมาก่อนแล้วไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้ก่อนมันเป็นคอมโบ <laughs> ดังโง่เอาไว้ buff วิ่งใน stage วิ่งได้เก็บไว้เก็บไว้ตัวเนี้ยมัน buff วิ่งได้ดีมากใน stage วิ่งอ่ะเก็บไว้ อันนี้มีพีชีพ2แต่ว่า skill ไม่มีอะไรก็ย่อยได้ ย่อยได้เลย ย่อยได้เลย <laughs> ผีจีนนะการบินจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ มีตัวที่การบินดีกว่านี้อยู่ ผีจีนส่วนมากเขาจะไว้ไปกันลีโอนาร์ดบิน เขาเป็นท่าชนะทาง อามาโกโรเก็บไว้สำหรับตัวเล่นในทางบินเลยถ้าไม่เก็บก็ได้สำหรับคนที่ไม่เล่นการบิน ถือสำหรับคนที่ไม่เล่นทางบินก็จะไม่เก็บก็ได้แต่ถ้าเกิดเคยเล่นทางบินก็จะเก็บเอาไว้ อันนี้ไว้ buff วิ่งใน stage วิ่ง หน้าไม้เป็น damage 2 skill ตัวแรกของเกม นั่นเอง ตัวแรกของเกมไม่ได้บอกนะว่ามีตัวเดียวเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งก็คือโคนิเมต damage ทะลุ2 skill หน้าไม้จะเป็นตัวแรกที่ทะลุ2 skill เป็น damage ธาตุไม้ อันนี้มีพีชีพ2จะเก็บหรือย่อยก็ได้ หน้าไม้เก็บไว้ก็ได้ ถ้าเกิดใครไม่มี damage แล้วมันเป็นความสามารถเพิ่มได้300เอาไว้เล่นได้นะจ๊ะ ฮิเมะ buff วิ่งเก็บไว้ได้ หรือจะไม่เก็บก็ได้เป็น buff วิ่งแล้วก็ buff กันก๊อปปี้ ฟิชชูเมื่อก่อนเอาไว้สะท้อน damage แต่ตัวนี้มันไม่มีอะไรแล้วว่าย่อยก็ได้จะเก็บก็ได้ สะท้อน damage เอาไว้สะท้อนบอสในหอคอยล่างๆได้อะไรประมาณนี้ อันนี้บอกไปแล้วเก็บไว้หรือย่อยก็ได้ เป็น damage ทะลุกระเด็นแล้วก็มี buff อมตะตัวอมยิ้มอะ ความสามารถเป็นการนะสักอย่างเลยไม่ได้ละอันนี้เก็บเอาไว้มี combo เก็บเอาไว้คือเก็บเอาไว้จนกว่ามันจะปั้นจนกว่าปั้นจนกว่ามันจะปั้นจนกว่าแบบมันจะ max เองอะสายแบบ max ฟรีๆไม่เสียกบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่หาใน stage พิเศษ เชสเปียร์มี buff อมตะ จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ เอ้ยเผื่อปรากฏ กู้ไก่บอกไปแล้วจะเก็บหรือย่อยก็ได้ เซชูบอกไปแล้วจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ ออย buff สะท้อนในหอคอย ด่านล่างๆ อันนี้มี buff วิ่งเก็บเอาไว้เล่นใน stage วิ่งได้ ถ้าจะไม่ผิดนะ รอบปี บาเลสต้าย่อย ย่อยได้เลยบาเลสต้าย่อยได้เลย มีเปลี่ยนธาตุแสงแล้วมันไม่ค่อยใช้ประโยชน์ได้ ก็เลยย่อยได้เลย อันนี้มีหาใน stage อันนี้มีหาใน stage พิเศษ จะเก็บก็ได้จะย่อยก็ได้จะเก็บแบบฟรีๆให้มัน max ก็ได้เพราะหาได้ใน stage พิเศษมีทะลุอมตะ มี skill ล้างอมตะแต่ว่าไม่ดี พี่ชูบอกไปแล้วจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้มีแบบสะท้อน สตีฟมีให้แลกในกิลจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้มี combo ไม่ใช่ combo ดิมี skill บีบศัตรูรวมตัวกันเหมือนเซโชมารู เหมือนมูนหมอดูเหมือนอะไรวะเดี๋ยวไม่ใช่ละ ไม่ใช่เมกุมินอะไรวะตัวเนี้ยมาซิล แต่มาซิลมันเคลื่อนย้ายศัตรูจากแนวหลังมาแนวหน้านั่นแหละ <laughs> มันก็เหมือนกันแหละ อันนี้เป็นนักสำรวจบาร์นี่ก็คือมีรถหลบรถต้านเก็บไว้ได้ มีรถหลบรถต้านก็เก็บไว้ได้ แต่สตีฟมันคือเป็น damage เอานั้นแต่อันนั้นมันดึงจากแนวหลัง อันนี้ไม่ buff วิ่งใน stage วิ่ง เหมือนเซโชอะไรเงี้ยเหมือนเซโชเหมือนไมกี้น้ำอะไรอย่างเงี้ย ไอพวกสตีฟอะไรอย่างเงี้ย ดังโง่เมื่อก่อนเก่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมีบัฟมาแต่ก็จริงแต่ว่าเราก็ใช้ตัวอื่น อาซิชูก็ ย่อยก็ได้จะเก็บก็ได้บัฟสะท้อน คนสโนว์บอลมีรถลมรถต้านเก็บไว้ไม่รถต้านมั้งเก็บไว้ โคนี่สโนว์บอร์ดเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ แดงเก็บเอาไว้มีคอมโบตัวหนึ่งจะเก็บก็ได้จะย่อยก็ได้ <laughs> ถ้าเกิดใครเบื่อขี้หน้ามันก็ย่อยก็ได้แต่ใครไม่เบื่อก็เก็บไว้หนึ่งเอาไว้คอมโบได้ ถึงจะคอมโบไม่ดีก็ไปคอมโบในโหมดอื่นได้โอ้โหเก็บไว้มา2อันเลยนะ อันนี้มีบัฟอมตะมีทะลุอมตะแล้วก็ จะเก็บแล้วก็หาได้ในกิลจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ ในกิลมีให้แลกอยู่ร้านค้ากิล <sighs> พิโก้เอาไว้ลดหลบลดไม่ไว้เอาไว้ลดต้านเก็บเอาไว้พิโก้เก็บไว้มีให้แลกในร้านค้ากิล อันนี้มีพีชีพ2จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ แต่แนะนำอ่ะให้เก็บไว้ก่อนให้มันเป็นแบบว่าตีบวกก่อนเอา5รูบี้ก่อนแล้วค่อยย่อย หรือไม่ถ้าแบบว่าใครต้องการจริงๆก็ ย่อยไปเลยต้องการเพชรจริงๆก็ย่อยไปเลย โมเชสเปียก็ย่อยแต่เลยมีบัฟมาตาแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอก ไม่ได้ใช้หรอก อันนี้ไม่บัฟวิ่งเอาไว้เล่นในสเตจวิ่งได้ เจมแวมไพร์ เก็บไว้เจมแวมไพร์เอาไว้บัฟวิ่งไง อันนี้เป็นตัวที่บัฟโหดมากในยุคก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ ย่อย <laughs> ชาว ย่อย อันนี้มีคอมโบ ตัวหนึ่งแล้วก็สตันทะลุถ้าจำไม่ผิดนะ ขออนุญาตกินลูกอมแป๊บ อันนี้ไว้เล่นในวอลได้ โดนบินหมายพริบเอาไปเล่นในวอลอย่างเดียวเลย อันนี้ย่อย ย่อย นี่เก็บไว้อ้อลืมบอก โคนี่ไดโนเสาร์อะ มีให้เล่นในร้านค้ากิว นี่จะเก็บหรือย่อยก็ได้ คอมโบได้หนึ่ง สเลมี buff อมตะ มีทะลุอมตะ แล้วก็ stun แต่ไม่มี damage แล้วก็ combo ได้หนึ่งเก็บไว้ก็ได้ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้สเลเก็บเอาไว้ อันนี้มี buff วิ่งมูหมูป่าเราว่าเล่น stage วิ่งเก็บเอาไว้ก่อน อันนี้ไม่มีอะไรย่อยทิ้ง ย่อย ย่อย อันนี้มีให้หาอ้อ ตัวตะกี้ไม่หาใน stage พิเศษ ตัวนี้ก็มีให้หาใน stage พิเศษ ย่อย ย่อย อันนี้ มีแบบอมตะ0 จุด อันนี้มีให้เล่นในร้านค้ากิลย่อย เมื่อก่อนมีให้เก็บในด่านพิเศษ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ต้องการบินจะเก็บหรือย่อยก็ได้ แต่ไปใช้มือผีจีนจะดีกว่า ไปใช้หมากรุกดีกว่า เอาถ้าเกิดเอาตรงธาตุกับผีจีนก็ดีกว่ามัน อันนี้จะเก็บหรือย่อยก็ได้ไม่ให้หาใน stage พิเศษ แล้วก็ stage หลัก ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดไม่รู้จะไม่ได้ละ stage หลักไม่น่ามีมั้ง <laughs> อันนี้โรบินจะเก็บหรือย่อยก็ได้ อันนี้ย่อย มีบัฟอมตะแต่ไม่มีอะไรก็ย่อยไป นี่มีบัฟวิ่ง เก็บไว้ในด่านวิ่ง เจโมซาร์เก็บไว้มีลดหลบลดต้าน ถ้าจำไม่ผิด น่าจะลดต้านหรือไม่ก็ลดหลบด้วยอะไรประมาณนี้ นี่จะเก็บหรือย่อยก็ได้ คอมโบ ตัวหนึ่ง อันนี้ลดหลบลดต้านเก็บไว้ อันนี้ย่อย ย่อยเลย ตัวตลกมีเปลี่ยนร่างมีพับสะท้อนเก็บไว้ เล่นในด่านยากได้ เดโรมะมีคอมโบเก็บไว้ กองเชียร์มีคอมโบเก็บไว้หรือย่อยก็ได้ มันเก่าแล้วอะ กองเชียร์มีเคลื่อนทำให้ศัตรูมายืนแนวหลังมายืนแนวหน้าด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะกองเชียร์ กูไก่เก็บหรือไม่เก็บก็ได้ ดาวินชีเก็บไว้เลย เอาไว้เล่นในทุกโหมดเลย โนก๊อปปี้ เล่นกับโคนี่เศรษฐี อันนี้จะเก็บหรือย่อยก็ได้ไม่หาในสเตจพิเศษ เห็ดน้อยคอมโบสลิเห็ดพิษคอมโบ สตันทะลุ คอมโบตัวหนึ่ง เก็บไว้ บาร์บีคิวมีให้แลกในกิล ในร้านขายกิลที่เป็นของฟรี จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ แล้วมีทะลุอมตะ20 กว่าวิอ่ะ <laughs> อันนี้เก็บไว้ ความสามารถรอคอมโบ อันนี้ไปบัฟวิ่ง อันนี้ตัวกันบิน จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ อันนี้เก็บ จะเก็บหรือยังก็ได้ คอมโบตัวหนึ่ง อันนี้มีลดหลบหลบต้านเก็บไว้ ปิ๊งเราจะไปบอย อันนี้มีลดหลบต้านเก็บไว้ อันนี้มีจะเก็บ อันนี้จะย่อยหรือเก็บก็ได้ มีบีบศัตรูมารวมต่อกันทะลุมาตะ มีให้แลกในร้านค้ากิลตัวตะกี้ อันนี้เก็บไว้ลดหลบหลบต้านเก็บไว้ได้ในหอคอย อันนี้มีก๊อปปี้จะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ คอลเลคชันเปจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ ดาเมจทะลุอมตะ 999 จุด แต่มัน cooldown skill 3 วิแต่มันเก่าแล้ว อันนี้การบิน อันนี้มีให้หาในด่านพิเศษย่อย อันนี้มีให้หาในด่านพิเศษจะเก็บหรือจะย่อยก็ได้ เอ้ยต้องปิดในนี้สิ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคน EP ที่2ไว้เจอกัน EP ที่3 4 5 แล้วก็ 6 ยาวๆเลย ไม่รู้มีกี่ EP ไว้เจอกัน บ๊ายบาย